สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลี่ยมพระนะครับ แบบลอยองค์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเปิด บล็อกนะครับ เป็นทรงวงรีแบบนี้นะครับ ดูนะครับให้วงรีนะครับมี ขนาดนะครับใหญ่กว่าพระนะครับ จากนั้นนะครับก็นำบล็อกตัวเมียนะครับ ลงไปวาดนะครับ ช่องด้านในนะครับ เพื่อทำแกนกลางนะครับ ก็ จะได้เป็นแกนกลาง ที่มีวงใน เท่ากับบล็อกตัวเมียแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเลือกใช้เป็นแผ่นอะคริลิกสีดำนะครับ จากนั้นนะครับ เดินน้ำยาแผ่นเรียบนะครับ อันนี้เดินน้ำยาแผ่นเรียบนะครับ แปะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแกนกลางนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมา จัดพระนะครับ ให้ลงไปอยู่นะครับใน กึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าพระหันหน้านะครับ หันข้างนะครับ หรือว่าหันหลังนะครับ อันนี้ตามใจนะครับ ตามใจเราแล้วก็ดูความเหมาะสมนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นหันข้างนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปตัดแผ่นอะคริลิก 1 มิลนะครับ ให้มีขนาด ใหญ่กว่าแกนกลางนิดหน่อยนะครับ เพื่อมา อัดพระนะครับ วิธีนะครับการเลี่ยมลอยองค์แบบนี้นะครับ เราจะเดินน้ำยาทั้งหมด 4 รอบนะครับ อันนี้เดินไปแล้ว 1 รอบนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำการอัดพระนะครับ โดยใช้บล็อกตัวเมียนะครับ กดลงไปนะครับ กับแผ่นอะคริลิก 1 มิลนะครับ ที่ เรานะครับนำไปลนได้นิ่มแล้วนะครับ ถ้ากดไม่ไหวนะครับ ทนความร้อนไม่ไหวก็ นำขึ้นมาหนีบกิ๊บแบบนี้นะครับ ตามคลิปเลยนะครับ รอให้แผ่นอะคริลิกนะครับ เย็นตัวนะครับ แล้วค่อย เดินน้ำยาปิดทับนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการเดินน้ำยาในรอบที่2นะครับ ก็ใช้ใบมีดนะครับ เสียบบนเสียบล่างนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำยานะครับยี่ห้อช้างนะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของเราเลยนะครับ ผมก็จะไล่นะครับจากด้านล่างนะครับ ขึ้นไปหาด้านบนนะครับ พอเติมน้ำยาพ้นแนวที่เราจะหนีบนะครับ แล้วก็ หนีบกิ๊บนะครับ ทีละฝั่งนะครับ จากนั้นก็เริ่ม ถอดด้านล่างนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นการเดินน้ำยารอบที่2นะครับ ก็ด้านบนนะครับ ผมก็จะ งัดจบนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าอากาศนะครับ ดันปุดๆแบบนี้นะครับ ก็พยายามดู ให้น้ำยาเต็มขอบนะครับ แล้วค่อยนำกิ๊บมาหนีบนะครับ หลังจากขั้นตอนนี้นะครับก็ ไปป่องฝานะครับด้วยน้ำยานะครับ มาครอบนะครับทีนี้ก็ต้องดู การป่องฝานะครับด้วยน้ำยานะครับจะทำให้ ฝาของเรานะครับมีความนูนกว่า การดันด้วยลมแอร์ปั๊มนะครับ เดี๋ยวอีกฝาหนึ่งนะครับผมจะแนะนำวิธีการป่องฝาด้วยน้ำยาให้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดินน้ำยา รอบที่3นะครับ เดินน้ำยาเหมือนเดิมนะครับเสียบใบมีดบนล่างนะครับไล่จากด้านล่าง ขึ้นไปหาด้านบนนะครับ จะเห็นพื้นที่โดยรอบนะครับผมเหลือไว้ประมาณ 7-8 มิลนะครับอย่าเหลือไว้กว้างมากนะครับ พยายามเหลือพื้นที่น้อยๆนะครับเราจะได้ เดินน้ำยาได้เต็มไวนะครับแล้วก็เดินน้ำยาได้ง่ายขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับหนีบข้างนะครับ หนีบข้างได้แล้วก็มา ถอดใบมีดด้านล่างนะครับเติมน้ำยาด้านล่างหนีบกิ๊บด้านล่างนะครับแล้วก็ มาจบที่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้ เข็มนะครับงัดนิดนึงนะครับไล่ฟองนะครับแล้วก็ ใช้หัวแม่มือบีบไล่ฟองออกไปนะครับ พอมีน้ำยาเลอะออกมาก็ซับเสียก่อนนะครับ ทีนี้เดินน้ำยารอบที่3เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะแนะนำวิธีการป่องฝาด้วยน้ำยานะครับนำบล็อกตัวผู้นะครับ มาแปะไว้กับกระดาษกาวนะครับด้านในจะเป็นสำลีนะครับของคัตเติ้ลบัดนะครับผมจะใช้น้ำยาที่เราเดินใสเลยนะครับ หยดเข้าไปนะครับ ไม่ให้เลอะออกมานะครับ จากนั้นนะครับก็นำแผ่นอะคริลิก1มิลนะครับไปปิ้งไฟนะครับไปลนตะเกียงนะครับให้นิ่มนะครับ พอลนได้นิ่มแล้วนะครับแล้วก็ มาวางไว้บนบล็อกตัวผู้นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือบล็อกตัวเมียนะครับแล้วก็กิ๊บนะครับที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ นิ่มแล้วนะครับวางเสร็จนะครับนำบล็อกตัวเมีย เล็งช่องไฟให้ดีนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับใช้กิ๊บหนีบนะครับทั้ง4ด้านนะครับจังหวะนี้ต้อง ไว้นิดนึงนะครับเพื่อเราจะมาลนไฟต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำยานะครับจะถูกกักเก็บอยู่ด้านในนะครับ เมื่อน้ำยานะครับโดนไฟนะครับเขาจะขยาย ตัวนะครับ และจะดันอากาศด้านในออกมานะครับทำให้ ฝาของเรานะครับพองขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ เราต้องใช้ไฟช่วยนะครับให้แผ่นอะคริลิกนิ่มนะครับ น้ำยานะครับถึงจะมีแรงดันฝาได้นูนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราดูนะครับว่านูนนะครับตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็พอนะครับ ต้องพยายามลนชักเข้าชักออกนะครับอย่าแช่นะครับไม่งั้นฝามันจะแตกนะครับ พอเสร็จแล้วก็เบรกด้วยลูกลมนะครับหรือไม่ก็เอาไปอังกับพัดลมได้เลยนะครับ อันนี้นะครับหลังจากเย็นแล้วนะครับเราก็ ดีดฝานะครับออกจากบล็อกตัวผู้นะครับ ก็จะได้ฝาที่นูนนะครับแบบนี้นะครับด้านในยังมีไอน้ำยานะครับก็ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปเดินน้ำยานะครับในขั้นตอนต่อไป ก่อนเดินน้ำยาผมก็จะไปตัดมุมก่อนนะครับทั้ง4ด้านนะครับ กิ๊บจะได้หนีบเข้ามุมได้ง่ายนะครับ นี่นะครับไปตัดมุมเสร็จแล้วนะครับก็ทีนี้ก็จะมาเล็งนะครับเล็งฝา ทีนี้นะครับด้วยความที่แผ่นเป็นสีดำทึบนะครับเราจะมอง ให้ทะลุไปด้านหลังไม่เห็นนะครับเราต้อง ใช้วิธีการเล็งด้านข้างนะครับแบบนี้นะครับดูหัวท้ายนะครับให้ตรงกันนะครับ จัดระเบียบให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเดินน้ำยาติดไปแล้วจะรื้อไม่ได้นะครับ รื้อได้แต่ก็ เดินน้ำยาใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่ากับเดินครั้งเดียวให้ผ่านนะครับ นี้พอเล็งได้ที่แล้วนะครับเราก็ เหมือนเดิมนะครับเสียบไปมีดบนล่างนะครับ คลิปนี้นะครับมีความยาวนะครับ ถ้าเกิดผมตัดแต่งเสร็จนะครับมันจะเกิน10นาทีนะครับก็เลย ผมจะตัดไว้แค่เดินน้ำยาฝั่งนี้เสร็จนะครับแล้วก็จะตัดจบเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับกัลยาณมิตรนะครับทุกท่านนะครับ ค่อยติดตามชม ในคลิปต่อไปนะครับในตอนที่ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับอันนี้เดินน้ำยา สลับฝั่งไปมานะครับ ใบมีด 0.3 นะครับน้ำยายี่ห้อช้างนะครับ หนีบด้านข้างทั้งสองข้างเสร็จนะครับ ก็จะมาถอดไปมีดด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ต้องค่อยๆนะครับ เวลาหนีบนะครับไม่ต้องรีบปล่อยเก็บนะครับค่อยๆหนีบค่อยๆปล่อยนะครับน้ำยาจะได้ไม่ทะลักนะครับ ด้านบนเหมือนเดิมนะครับจะใช้วิธีงัด นิดนึงนะครับงัดฝา ให้น้ำยาเต็มขอบด้านบนนะครับ แล้วผมถึงจะปล่อยนะครับ โอเคครับขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ